แจกสูตรบลูเบอร์รี่ชีสพายยักษ์ทำกินเองง่ายมากไม่ต้องใช้เตาอบแถมใส่บลูเบอร์รี่แบบจุกๆ ก่อนอื่นนะคะเราก็ไปซื้อวัตถุดิบกันก่อน ตัวบลูเบอร์รี่นะคะแพรจัดเป็น Boom Berry ค่ะ ตัวนี้นำเข้าจากเปรูลูกใหญ่มาก รสชาติหวานอมเปรี้ยวหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ และพอเตรียมส่วนผสมเสร็จนะคะ เราก็นำแครกเกอร์เทใส่ถุงซิปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปิดถุงให้สนิทแล้วก็ทุบให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ แล้วพอทุบแครกเกอร์เสร็จนะคะ เราก็เทใส่ชาม จากนั้นใส่เนยสดเค็มละลายลงไป เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ช้อนคลุกส่วนผสมให้เข้ากัน หน้าตาเขาจะเหมือนทรายเปียกน้ำแบบนี้นะคะ และจากนั้นนะคะเราก็จะนำส่วนผสมใส่ถาดใบใหญ่แบบนี้เลยค่ะ กรุฐานขัดให้ละเอียดแล้วก็แน่น เสร็จแล้วนำไปแช่ฟรีซพักไว้ แล้วก็นำครีมชีสที่อ่อนตัวนะคะ มาตีให้กระจายตัว เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำตาลทราย ตามด้วยนมข้นหวาน แล้วก็วิปปิ้งครีมลงไปค่ะ และหลังจากที่ใส่ส่วนผสมทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้เครื่องตีตีส่วนผสมทั้งหมดในชามผสมให้ผสมกันเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ และอันนี้นะคะก็คือหน้าตาส่วนผสมที่เราตีเสร็จนะคะ จากนั้นเราก็นำครีมชีสที่เราตีเสร็จใส่บนฐานคัดแบบนี้แล้วก็เกลี่ยให้เรียบเสมอกัน และหลังจากที่เกลี่ยจนเรียบเสมอกันเสร็จนะคะ เราก็นำแยมบลูเบอรี่หรือ filling บลูเบอรี่นะคะ ใส่ลงไปด้านบนแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เรียงบลูเบอรี่ใส่ลงไปให้เต็มๆแบบนี้ได้เลยค่ะบลูเบอรี่ลูกใหญ่มากน่ากินมากค่ะทุกคน
และสำหรับใครที่อยากได้บลูเบอร์รี่ลูกใหญ่แบบนี้นะคะ ไปหาซื้อที่ฟู้ดแลนด์ ท็อป กูร์เม่ มาร์เก็ต แม็คโคร แม็คแวลู่ และริมปิงได้ทุกสาขาเลยนะคะ อร่อยจริง ลองไปทำกันดูนะคะเพื่อนๆ